สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องคอหวยชาแนลนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่ากระดิ่งเงินกระดิ่งทองที่เราเสี่ยงโชคไว้นะครับ จะให้เลขตัวไหนบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ ตัวที่1ก็คือ0นะครับ ตัวที่2คือ4นะครับ ตัวที่3คือ1นะครับ นี่ครับ1อยู่ตัวนี้ครับ แล้วก็6นะครับ1กับ6อยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองของเรา ที่เราเสี่ยงโชคไว้นะครับ นี่ครับ มี4ตัวแค่นี้นะครับ คือ0 4 1แล้วก็6นะครับ นี่ครับลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคน ร่ำๆรวยๆนะครับ ขอให้ถูกหวยถูกรางวัลใหญ่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ